สวัสดีค่ะ นี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ คลิปนี้เราจะมาดูสถานการณ์ล่าสุดของสงครามที่กำลังดำเนินอยู่ในยูเครน โดยได้สรุปเหตุการณ์ณปัจจุบันพร้อมแผนที่ประกอบเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ดูจบแล้วจะได้เข้าใจว่าตอนนี้แนวรบไปถึงไหนกันแล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ หากดูจากแผนที่แล้วท่านผู้ชมจะเห็นว่าสถานการณ์โดยรวมของสงครามนั้นมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นหลักๆในพื้นที่เคิร์สซึ่งยูเครนยึดครองได้ และรอบๆเมืองโปครอฟและวูเลดาซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญทางคมนาคม หากดูสถานการณ์ปัจจุบันในพื้นที่เคิร์สกองทัพยูเครนกำลังลุกคืบหน้าไปยังพื้นที่กุสโคโวในขณะที่รัสเซียสามารถประสบความสำเร็จในการยึดคืนพื้นที่ดาลิโนและนิโคลาเยโวและในขณะนี้กำลังเพิ่มการโจมตีต่อแคว้นสเคียลอฟซึ่งเป็นศูนย์กลางทางด้านการขนส่งและลูบินมอสกาซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญโดยตามความเห็นของนักวิเคราะห์ทางทหารเหตุผลที่กองทัพรัสเซียกำลังเพิ่มการโจมตีในพื้นที่เคิร์สนั้นมีความเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดยรัสเซียมีเป้าหมายที่จะยึดคืนพื้นที่เคิร์สให้ได้อย่างเสร็จสมบูรณ์ก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาซึ่งมีกำหนดการที่จะจัดขึ้นในวันที่ ห้า พฤศจิกายนเพื่อช่วยทรัมป์ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งยังมีรายงานอีกว่าในปัจจุบันกองทัพยูเครนกำลังประสบความยากลำบากอย่างมากในพื้นที่เคิร์สและเพื่อเป็นการสนับสนุนระบบป้องกันภัยทางอากาศให้กับกองกำลังยูเครนที่ปฏิบัติในพื้นที่อยู่ยูเครนได้ย้ายระบบป้องกันภัยทางอากาศจากแนวหลังมายังพื้นที่ใกล้กับเคิร์สซึ่งส่งผลให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศเหล่านี้ถูกตรวจจับจากกองทัพรัสเซียและได้รับความเสียหายอย่างหนักด้วยเหตุนี้ในปัจจุบันกองทัพยูเครนที่ปฏิบัติการในพื้นที่เคิร์สจึงไม่ได้รับการสนับสนุนจากระบบป้องกันภัยทางอากาศส่งผลให้มีการสูญเสียยานเกราะและรถถังเพิ่มขึ้นอย่างมากจากโดรนของรัสเซียนอกจากนี้ยังมีข้อมูลจากฝั่งตะวันตกเกี่ยวกับสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นในเคิร์สนั้นอยู่น้อยมากตามรายงานของสื่อของรัสเซียมีการประมาณว่ากำลังพลของยูเครนที่ปฏิบัติการในเคิร์สมีจำนวนสูงสุดประมาณ สามหมื่น นายและเมื่อเร็วๆนี้ผู้บัญชาการกองพลนาวิกโยธินที่ แปดร้อยสิบ ของรัสเซียซึ่งปฏิบัติการในเคิร์สได้ให้สัมภาษณ์ว่าอัตราส่วนการแลกเปลี่ยนระหว่างทหารรัสเซียกับยูเครนในสนามรบอยู่ที่ หนึ่งต่อหก โดยกองทัพยูเครนสูญเสียกำลังพลไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอัตราส่วนการสูญเสียยานพาหนะและยานเกราะอยู่ที่ หนึ่งต่อสามสิบ แผนที่ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้แสดงสถานการณ์การสู้รบในวูเลดาซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการสู้รบอย่างดุเดือดที่สุดในสงครามนี้และคงยังยืดเยื้อมาจนถึงปัจจุบันวูเลดาเป็นเมืองที่ได้รับการป้องกันอย่างแข็งแกร่งกองทัพรัสเซียพยายามโจมตีอย่างต่อเนื่องในช่วงหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาแต่ไม่สามารถยึดครองได้เมื่อกองกำลังชั้นยอดและอุปกรณ์ของยูเครนถูกย้ายไปยังเคิร์สและการโจมตีของรัสเซียในพื้นที่นี้ก็เข้มข้นขึ้นดังที่เห็นในแผนที่กองทัพรัสเซียได้ผลักดันกองทัพยูเครนออกไปจากพื้นที่ทั้งหมดยกเว้นวูเลดา ส่งผลให้วูเลดาถูกล้อมด้วยกองทัพรัสเซียทั้งสองด้าน ปัจจุบันกองทัพรัสเซียกำลังอ้อมผ่านทั้งซ้ายและขวาของวูเลดาและรุกคืบหน้าไปยังบากาเบลนกาและคูลาโฮวาซึ่งอยู่ทางด้านบน มีรายงานว่าวูเลดาถูกล้อมและแทบจะไม่ได้รับการสนับสนุนด้านเสบียงเลย มีข่าวลือที่ขัดแย้งกับเหตุการณ์สถานการณ์ในพื้นที่นี้คือ ข่าวหนึ่งระบุว่ากองทัพยูเครนได้ถอนกองพลที่ เจ็ดสิบสอง ซึ่งเป็นกองกำลังหลักที่ป้องกันพื้นที่นี้อยู่มาจนถึงบัดนี้ ออกจากการป้องกันอูเลดาเพื่อป้องกันกำลังพลชั้นยอดเยี่ยมเหล่านี้ ในขณะที่อีกข่าวหนึ่งระบุว่ากองกำลังยังคงป้องกันวูเลดาอยู่ อย่างไรก็ตามจากรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ระบุว่ากองกำลังติดอาวุธของยูเครนที่เรียกว่าหมาป่าแห่งดาวินชี ซึ่งเป็นหน่วยทหารอาสาสมัครที่เข้าร่วมในการต่อสู้เพื่อป้องกันวูเลดาได้ถอนตัวออกจากพื้นที่นี้แล้ว และมีรายงานว่าในระหว่างการถอนตัวนั้นสมาชิกบางคนของกองกำลังก็ถูกกองทัพรัสเซียจับเป็นเชลยศึก แผนที่ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้แสดงให้เห็นถึงการที่กองทัพรัสเซียได้เข้าไปในวูเลดาแล้วขณะนี้กำลังมีการสู้รบกันในเขตเมือง อย่างไรก็ตามเนื่องจากเส้นทางการส่งกำลังบำรุงถูกตัดขาด จึงมีการคาดการณ์ว่าเมืองนี้จะไม่สามารถต้านทานได้นานนัก นอกจากนี้เพื่อป้องกันการโจมตีแบบฉับพลันของกองทัพยูเครนหลังจากการยึดวูเลดาได้แล้ว ดังนั้นกองทัพรัสเซียกำลังโจมตีฐานที่มั่นใกล้เคียงคือโนโวเคนกาและโบโยยาฟเลสกา ซึ่งอยู่ทางด้านหลังของวูเลดาตามที่ได้เห็นในแผนที่หากการป้องกันวูเลดาถูกเจาะทะลุจะไม่มีแนวป้องกันใดๆจนถึงนิโปรตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นในแผนที่ซึ่งเป็นพื้นที่ราบและด้านข้างของโปครอฟซึ่งเป็นศูนย์กลางของระบบโลจิสติกและเครือข่ายถนนทางด้านขวาจะถูกเปิดโล่งทำให้คาดการณ์ว่าการป้องกันโปครอฟจะเป็นไปได้ยากในปัจจุบันกองทัพยูเครนที่กำลังป้องกันวูเลดายังมีพื้นที่ในการถอยร่นเนื่องจากมีพื้นที่ด้านหลังที่ยังไม่ถูกยึดครองโดยรัสเซียทั้งหมดอย่างไรก็ตามมีรายงานว่าผู้นำยูเครนได้สั่งการให้ต้านทานจนเซเลนสกี้ซึ่งขณะนี้อยู่ในสหรัฐอเมริกาจะเสร็จสิ้นการประชุมกับประธานาธิบดีไบเดนหมายเหตุตรงนี้ไว้นิดนึงนะคะทางช่องได้ทำเนื้อหาไว้ก่อนซึ่งถ้าคลิปนี้เผยแพร่ออกไปการประชุมอาจจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเมื่อพิจารณาถึงความทุ่มเทที่กองทัพยูเครนได้แสดงให้เห็นในสนามรบจนถึงขณะนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะรักษาตำแหน่งของตนตามคำสั่งและจะถอนกำลังหลังจากการประชุมกับประธานาธิบดีไบเดนเสร็จสมบูรณ์ ตอนนี้เรามาดูสถานการณ์ใกล้โปคอฟกันค่ะ กองทัพรัสเซียกำลังลุกคืบเข้าใกล้โปคอฟในระยะประมาณ สอง กิโลเมตร หากดูสถานการณ์การสู้รบอย่างละเอียดจะเห็นว่ามีการสู้รบเกิดขึ้นในเมืองต่างๆทางใต้ของโปคอฟ โดยเมืองกายังและไซยาโนเยซึ่งอยู่ทางตอนใต้ถูกยึดครองโดยรัสเซียแล้ว ขณะที่กองทัพยูเครนได้สร้างแนวป้องกันที่แข็งแกร่งที่เลโวสกาและกำลังต้านทานอยู่ นอกจากนี้ยูเครนยังได้ส่งกำลังเสริมเพิ่มเติมไปยังเซลิโดโวเพื่อเสริมการป้องกันในการตอบโต้ กองทัพรัสเซียกำลังเคลื่อนย้ายกำลังพลบางส่วนที่กำลังโจมตีที่เลโวสกาและกำลังพลในพื้นที่ซัสตาลิดอฟสกาเพื่อเตรียมโจมตีด้านข้างของซิลิโดโว ตามที่ได้กล่าวไปแล้วปัญหาคือถ้าโปครอฟตกอยู่ในมือของรัสเซียจะไม่สามารถส่งเสบียงไปยังแนวหน้าได้ทำให้พื้นที่ทางตะวันออกทั้งหมดตกอยู่ในอันตรายและตามที่เห็นในแผนที่ไม่มีจุดยุทธศาสตร์ป้องกันจนถึงนิโปรซึ่งหมายความว่าแนวรบอาจจะต้องถอยไปถึงนิโปรประธานาธิบดีของยูเครนซึ่งกำลังเยือนสหรัฐอเมริกาในขณะนี้ได้ประกาศว่าจะใช้พื้นที่เคิร์สเป็นฐานหน้าด่านในการโจมตีรัสเซียเพื่อพลิกสถานการณ์นี้และมีรายงานว่ากำลังเสริมกองกำลังในพื้นที่ดังกล่าวส่วนที่สำคัญที่สุดในแผนชัยชนะที่เซเลนสกี้ได้กล่าวไว้คือการขอให้สหรัฐอเมริกาและชาติตะวันตกสนับสนุนอุปกรณ์ทางทหารที่ทันสมัยเพิ่มเติมเพื่อสามารถสู้รบต่อไปได้โดยมีฐานที่พื้นที่เคิร์สก์และขอให้ยกเลิกข้อจำกัดการใช้ขีปนาวุธโจมตีพิสัยไกลที่สามารถโจมตีจุดยุทธศาสตร์ของรัสเซียได้อย่างไรก็ตามในการใช้ขีปนาวุธโจมตีพิสัยไกลจำเป็นจะต้องได้รับพิกัดของจุดยุทธศาสตร์ของรัสเซียผ่านดาวเทียมทหารของสหรัฐ ซึ่งรัสเซียมองว่านี่เป็นการเข้าร่วมสงครามโดยตรงของสหรัฐและนาโตทำให้สหรัฐยังไม่สามารถตัดสินใจได้เนื่องจากอาจจะนำไปสู่การใช้อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียและสงครามกับนาโตในการตอบโต้การเยือนสหรัฐอเมริกาของเซเลนสกี้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียได้ประกาศเงื่อนไขใหม่เกี่ยวกับการใช้อาวุธนิวเคลียร์โดยระบุว่าแม้ประเทศที่ไม่มีอาวุธนิวเคลียร์แต่หากประเทศนั้นได้รับการสนับสนุนจากประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์ในการโจมตีรัสเซียรัสเซียจะถือว่านั่นเป็นการโจมตีร่วมและอาจใช้อาวุธนิวเคลียร์ได้นี่ถือเป็นคำเตือนต่อยูเครนและประเทศในยุโรปที่สนับสนุนยูเครนอย่างแข็งขันรวมถึงเป็นการเตือนว่าสงครามอาจบานปลายเป็นสงครามนิวเคลียร์หากสหรัฐอเมริกาอนุญาตให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธโจมตีพิสัยไกลนอกจากนี้ตามรายงานข่าวของรอยเตอร์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนมีการเปิดเผยว่ารัสเซียกำลังเจรจาผ่านการไกล่เกลี่ยของอิหร่านเพื่อมอบขีปนาวุธต่อต้านเรือความเร็วเหนือเสียงยาคอนต์ให้กับกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนหากขีปนาวุธนี้ถูกส่งมอบให้กับกลุ่มกบฏจะเป็นภัยคุกคามอย่างมากต่อกองเรือของชาติตะวันตกที่ประจำการอยู่ในตะวันออกกลางเพื่อป้องกันเรือบรรทุกเครื่องบินและเรือพาณิชย์ของสหรัฐรวมถึงอาจส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการค้าระหว่างประเทศนั่นหมายความว่ารัสเซียกำลังแสดงให้เห็นว่าพวกเขาก็มีวิธีที่จะสร้างความลำบากให้กับพวกชาติตะวันตกได้เหมือนกันหากท่านผู้ชมเป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจของสหรัฐในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ท่านผู้ชมจะยอมให้ยูเครนโจมตีด้วยขีปนาวุธแม้จะต้องเสี่ยงกับการปะทะกับรัสเซียหรือไม่หรือคิดว่าจะมีทางแก้ไขอย่างไรบ้างเขียนคอมเมนต์บอกกันได้นะคะและนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดของสงครามยูเครนในปัจจุบันนี้ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์กดหัวใจและสมัครสมาชิกนะคะและการสนับสนุนช่องทุกช่องทางค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ